ครับ สวัสดีครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ครับ อาจารย์เป็นตะเกิดเด้อพี่น้องเข้ามารับชมกับเลขครับ สำหรับคลิปนี้มารับชมกับ สูตรคำนวณพี่น้องครับสูตร คำนวณเด้อพี่น้องครับ สูตรคำนวณครับ กับ แนวทางพี่น้องครับกับ แนวทาง กับ ลาวพัฒนาพี่น้องกับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องก็มารับชมกันกับ แนวทางลาวพัฒนากับ กับ ประจำวันครับวันศุกร์พี่น้องครับวันศุกร์ กับวันศุกร์ที่ห้ากับเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดเด้อวันศุกร์ที่ห้าเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดครับ ครับเลขสี่ตัวพี่น้องครับ เลขสี่ตัว เขามารับชมกันครับ งวดที่ผ่านมาเลขสี่ตัวออกยังครับเมื่อคืนนี้ครับเลขสี่ตัวออก จะว่าอันเป็นตะเงิดหลายพี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นตะเงิดหลายสามเจ็ด เก้าแปดครับสามเจ็ดเก้าแปดนี่คือเลขสี่ตัวครับ ครับเลขสี่ตัวครับที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเข้ามารับชมกันคือเลขสี่ตัว สามเจ็ดเก้าแปด ครับ ต้องบอกว่าขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมครับเขามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์ครับกดแชร์ กดติดตามพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เป็ดตะเงิด เอาเขามารับชมกันครับ มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเขาเมืองกันครับสำหรับแนวทางครับ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ห้ากับเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดเอาเข้ามารับชมกันครับ ก่อนสิไปรับชมมาเมืองคำเตือนจากทางช่องกันมาเมืองคำเตือนกันเด้อพี่น้องครับเมืองคำเตือนกันก่อนเอาครับ คำเตือนครับ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับจากช่องครับเลขเด่นสูตรหวยพารวยครับอาจารย์เป็ดตึงเด้อจะว่าขอบคุณครับเอาเข้ามารับชมกันครับขอให้โชคดีกันครับ มาเบิ่งแนวทางกันพี่น้องครับแนวทางครับ ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาเด้อครับประจำวันที่ วันที่ห้าเดือนสิบสองครับวันศุกร์ที่ห้าเดือนสิบสอง สองห้า หกแปดเอาเข้ามารับชมกันครับ มาเบิ่งกัน กับคลิปนี้มาเบิ่งเลขสี่โตครับเลขสี่โตกับประจำวัน ศุกร์นี่ครับวันศุกร์เด้อครับเลขสี่โตครับ จะมีทั้งเบิดอยู่สี่สูตรครับอ่ะกับสูตรที่หนึ่ง กับ สูตรที่สอง สูตรที่สาม กับ สูตรที่สี่เด้อครับมีทั้งเบิดสี่สูตรอ่ะครับ จะเข้ามารับชมกันครับ เลขสี่ตัวก็คือสาม เจ็ด เก้าแปดครับเลขสามตัว เจ็ดเก้าแปดครับเลข สองตัว กับเลขสองตัว เก้าแปดครับสองตัวล่างครับสามเจ็ดเด้อครับสองตัวล่างสามเจ็ดอ่ะเข้ามารับชมกันทั้งเบิด มีอยู่ สี่สูตรอ่ะครับทั้งหมดจะมีอยู่สี่สูตรเด้อครับเข้ามารับชมกันครับอ่ะครับ มาดูสูตรแรกครับสูตรที่หนึ่งครับ ลอยมาไล่เลขสี่ตัวครับ สามบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบ เจ็ดบวก กับเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด ศูนย์บวกหกได้เท่ากับหก หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสาม หกบวกสามได้เท่ากับ เก้า กับ เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะพี่น้องครับ ตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่งครับตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเด้อครับตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่งครับมาแล้วตัวแรก เลขหนึ่งครับเลขสี่ตัวครับเลขหนึ่งเด้อเลขหนึ่งอ่ะครับ ต่อไปครับ ต่อไป ครับสูตรที่สองครับ เลขสามตัวครับเลขสามตัวครับ เจ็ดบวกเก้าครับ เจ็ดเก้าแปดครับสามตัวเจ็ดเก้าแปดครับเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสิบหก เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสาม สิบสี่ กับ สิบสามสี่เป็นห้าอ่ะกับ สูตรที่สองครับได้เลขห้า ครับได้เลขห้าเด้อครับ หนึ่งห้าครับสูตรที่สอง ได้เลขห้าจะว่าได้เลขห้า อ่ะครับ ต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามเด้อครับสูตรที่สามครับเลขสองตัว เก้าแปดกับสองตัวบนเก้าแปดกับเก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด เป็นเจ็ดแล้วเป็นแปดเป็นเก้าครับสามตัวครับสูตรที่สามเนี่ยเอาแค่สามตัวครับก็คือเลขเก้าเลขเก้าตัวนี้จะว่ากับหนึ่งห้าเก้าพี่น้องมากบ่หนึ่งห้าเก้ากับตัวที่สาม ได้เลขเก้าครับได้เลขเก้าเด้อครับได้เลขเก้าอ้าวครับ ต่อไปตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ครับสามบวกเจ็ดได้เท่ากับกับสามบวกเจ็ดได้เท่ากับ สิบ ครับสิบก็คือเลขศูนย์ครับเลขศูนย์แล้วก็เลข หนึ่ง อ่ะครับ งวดนี้ งวดนี้ครับเลขหนึ่งครับได้มาสองตัวครับได้มาสองตัวเด้อครับเลขหนึ่งได้มาสองตัว จัง จังว่า งวดนี้ครับมีอยู่สี่ตัวนี่ครับสี่ตัวนี้เด้อพี่น้องครับสี่ตัวนี้ครับ กับ เลขหนึ่ง อ้าวครับนี่คือเลขสี่ตัวออกมาแล้ว หนึ่งห้า เก้าหนึ่งครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเด้อครับ ก็อันนี้คือครับ มาดูจับชุดครับสองตัวครับสองตัวเด้อครับจับชุดสองตัว ครับเก้าหนึ่ง เก้าห้า ห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่งพี่น้องครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับจะมีอยู่ครับ จะจะมีอยู่ สี่ชุดครับสี่ชุดเด้อครับงวดนี้ครับ อ่ะครับ เดี๋ยวจาก จบคลิปนี้ละจะมีหลักร้อยหลักหน่วยครับพี่น้องครับหลักหน่วยหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบให้พี่น้องดูครับให้พี่น้องดูเด้อครับจะเขามารับชมกันครับมาดูชุดสามตัวครับสามตัวก็คือ หนึ่ง เก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่ง เก้าห้า กับ หนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าห้า หนึ่ง ห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าหนึ่งกับ อ้าวครับ ขอให้ปันมานโชคดีกับทุกอย่างและตะบุญป้าวาสนาเด้อพี่น้อง จะว่าเขามารับชมกันครับมีอยู่สามชุดเท่านี้ครับ นี่คือชุดเด่นกับชุดเด่น ครับอันนี้คือ ชุดกันครับอ่ะครับ ชุดกันเด้อครับชุดกันก็ชุดกันก็คือ หก สอง หกสี่ หก ห้า หก เจ็ด หกแปด แล้วก็ หกเก้าอันนี้คือชุดกันขอพี่น้องโชคดีครับทุกอย่างแล้ว อ้าวครับ แนวทางครับ กับสูตรคำนวณครับแนวทางลาวพัฒนาครับประจำวันที่ห้าเดือนสิบสอง สองห้าครับเลขสี่ตัวครับเลขสี่ตัวมื้อนี้ครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเด้อครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งครับจุดเด่นก็คือเก้าหนึ่ง เก้าห้า ห้าหนึ่งครับ เบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งครับ ครับ สลับสามตัวก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งครับหนึ่งเก้าห้าแล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งเด้อครับสลับสุดกันมื้อนี้ครับได้แก่ออกวันศุกร์กำลังวันคือเลขหกกับกันเลขหกไว้จะคือหกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้าเด้อขอให้โชคดีกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้พี่น้องครับอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับอ่ะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไปแต่เงินครับ ครับอย่าเมืองเราอย่าลืมตรงนี้ครับอย่าลืมตรงนี้ครับนี่ครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับมักค่อยเอาบ่มักก็ผ่านไปเอาจะว่าขอบคุณครับ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ